ทุกครั้งที่มีความทุกข์ความกังวล เราจะมีอาการหายใจไม่ออก แล้วเราพยายามกำหนดลมหายใจมันช่วยได้ไหมคะ แนะนำนะครับ เพราะนี่ผมก็ฝึกกับตัวเองเหมือนกัน ผมมีบางครั้งก็เป็นหอบนะครับ ก็เลยเข้าใจเรื่องระบบหายใจเป็นอย่างดีนะครับ คือเวลาเรามีความทุกข์ความกังวลหรือเราเครียดแล้วกัน เกิดความเครียดอะไรเงี้ย ลมหายใจเราจะสั้นครับ แล้วเราเขาเรียกว่าเราจะไม่ค่อยหายใจ คือบางทีมันแน่นหน้าอกถูกไหม เพราะว่าเวลาเกิดสภาวะที่เป็นความทุกข์แล้วกัน ร่างกายจะไม่สงบสุขแล้ว ร่างกายจะเกิดความผิดปกตินะครับ บางทีก็บางคนเครียดก็ลงกระเพาะเอย หายใจไม่ออกเอย บางคนกินข้าวไม่ลงเอย บางคนนอนไม่หลับเอย บางคนมือจีบอะไรต่างๆเนี่ยครับ เข้าใจสภาวะตรงนี้ก่อน ผมเคยเป็น ก็เลยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ผมเป็นมีอาการแบบทุกวันเนี่ย มันเกิดจากผมเคยเป็นแบบนี้ในอดีตมา ทีนี้วิธีการเนี่ยแทนที่จะกำหนดลมหายใจ ผมเชื่อว่าตอนนั้นน่ะเราต้องการออกซิเจน เราหายใจเข้าลึกครับแล้วออกลึก คือเหมือนกับเวลาเราหายใจสั้นๆมานานอะออกซิเจนมันไม่ไปหล่อเลี้ยงอะสมองก็ไม่ปลอดโปร่งมันเกิดความเครียดความกังวล เวลาเราเครียดอะถ้าเราหายใจยาวได้ตลอดนะเขาเรียกว่าหายใจออกซิเจนเข้าไปเพียงพอนะร่างกายจะไม่มีทางเครียด แล้วมันจะเป็นตัวที่สามารถที่จะกำหนดจิตใจไม่ให้เครียดตามไปได้ด้วย คือยกตัวอย่างเวลาเราเครียดนะ เราลองแบบเฮ้ยหยุดเครียดแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเครียดใหม่อีก1นาทีนะช่วงนี้หายใจเข้าออกลึกๆพอ1นาทีหายไปกลับมาหายเครียดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายคือร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ถ้าเรารู้วิธีนะครับ เราหายใจ 478 ก็ได้ ลองไปดูใน YouTube นะครับ หายใจเข้านับ 1 ถึง 4 แล้วก็กั้นไว้ 7 หายใจเข้านับ 1 ถึง 4 นะ 1 2 3 4 กั้นไว้นับ 1 ถึง 7 แล้วก็หายใจออก 8 ทำแบบนี้สัก2นาทีครับ ดีขึ้นครับนะอันนี้ผมขอแชร์แล้วกัน เพราะว่าเคยทำอยู่